แกงหอยจ้าพี่น้อง แกงหอยจ้า ว้าว แกงหอย สุกแล้วจ้า หอยเฮาสุกแล้ว ว้าว บ่ได้กินโดนนี่นี่พี่น้อง อ่อมหอย พุ้นน่ะ เว้าเรื่องหอยบ่ว่าหอยหยังก็แซ่บเบิด <laughs> พุ้นน่ะ ป๊าด อันข่อยอ่อมฮอดหอยอันนี้ใส่พี่น้อง หอยอันเชอรี่ ป๊าด สุดยอดเลยจ้า ได้กะละมังใหญ่หนึ่งพุ้นเด้อนี่ พี่น้อง พุ้นน่ะ แกงใส่ยานาง แกงใส่ยานาง ใส่ข้าวเบือ ใส่ตะไคร้ ใส่เครื่องปรุงนี่แหละจ้ะ เหมือนแกงทั่วๆ ไป น้ำ ไปตักอันออกจากหม้อจ้ะพี่น้อง เอามาใส่กะละมังไว้ เพราะว่าข่อยจะเอาหม้อเฮ็ดป่นปลาต่อ นี่พี่น้องค่ะ จะแซ่บบ่จ้า แกงหอยจูบหอยขม แต่ว่าข่อยก็ใส่หอยเชอรี่ลงไปนำจ้ะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บนัวคัก